ครับสวัสดีครับ FC ทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับเนาะวันอาทิตย์ ที่ 9 กรกฎาคม 2566 นะครับ พ่อแต้มสิพามาติดตามลาวพัฒนาปู่07ต่อยเนาะครับเนาะ ครับ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเนาะวันศุกร์ที่ 7 กค66นะครับลาวพัฒนาออก 619 339ครับเลขล่างก็ออก93เนาะ FC เนาะ ครับเป็นจังไดเนาะมีผู้โศกผู้มันบ่เนาะ FC ครับไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำนะครับเด้อ ครับไผบ่โศกบ่มันก็วันจันทร์ตามกันต่อเนาะครับเนาะ ครับสำหรับนี่ครับ ลาวพัฒนาปู่07นะครับเนาะวันศุกร์ที่ 7 กค66นะครับบนวิ่งลูด1ตัวเดียว แต่ว่า1บ่มาครับ FC แต่ว่าจับคู่มี 83 93 43 เห็นบ่ครับขันกลับตัวพร้อมได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มกาเน้นย้ำอยู่ตลอดเนาะครับเนาะทุกอาจารย์ทุกคลิปที่พ่อแต้มลงไป ครับมักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าส่วนล่างปูคนไหนมาวิ่งรูด2 2นี่ก็ หลุดไปเนาะครับเนาะเพราะว่ามันออก3993ทั้งบนทั้งล่าง นะครับ นี่ปู07เนาะครับเนาะ ครับเอาวันจันทร์นี่พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ วันจันทร์ที่10เนาะ FC เนาะ วันจันทร์ ที่10 กค66ลาวพัฒนา ครับปู่07นะครับ แต่มี FC หลายคนหลายท่านเนาะครับเนาะคอมเมนต์มา ครับ ปู่07ลาวพัฒนานะครับ ครับบนนะครับเนาะ
นำเสนอเป็นเพียงสื่อกลาง
ครับบนวิ่งลูด เดี๋ยวเตรียมเบิ่งในโทรศัพท์ก่อน ปูนส่งมาให้ในโทรศัพท์ ครับโอ้มาตัวเก่า FC บนวิ่งลูด1ตัวเดียวนะครับ ถ้าสีจังหน่อยนะ FC เนาะ ครับส่วนจับคู่นะครับ จับคู่40 70 00 41 71 01ครับ42 72
ปู่สมหวัง
02ครับเก่าคู่คือเก่านะครับเนาะ ครับบัดนี้ปูเพิ่นให้วิ่งลูด1ตัวเดียว ครับติด1ก็จะมี41นะครับเนาะ71 01ครับส่วนตัวที่ปูบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอาเด้อครับเด้อ FC ครับคืองวดที่ผ่านมาก็ ตัวเน้นบ่เข้าเนาะครับเนาะมาเข้าตัวบ่เน้น นะครับและที่สำคัญเฮาก็ มักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวนำเนาะ FC เนาะ ครับ ครับมาเบิ่งล่างครับบัดนี้ ล่าง ล่างวิ่งลูด
วันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 2500
ครับ9ตัวเดียวนะครับ วิ่งลูด9ตัวเดียวล่าง ครับ ครับเบิ่งปูจับคู่เนาะครับเนาะ จับคู่ล่าง 59 50 51 69 60 61ครับ 79
ลาวพัฒนา
70 71
ลาวพัฒนา
ครับงวดนี้ปูไหมามีตกกันน้ำเด้อครับเด้อ ครับโปรแกรมเขียนไว้นี่เนาะครับเนาะกัน 11 00 77นะครับ นี่คือกันเบิ้ลนะครับ FC กันเบิ้ลนี่หมายถึงว่าบนล่างนะครับเด้อแต่ว่าอยู่ในบนมันมี00อยู่นะครับเนาะนี่ ครับเอาก็กันบนล่างไว้ นะครับ ก็บ่แน่นอนเนาะ FC เนาะ มันก็เคยออกเป่า ครับส่วนวิ่งรูดล่าง9ตัวเดียว นะครับติด9ก็สิมี59นะครับ 69 79ครับส่วนตัวที่ปูบ่เน้นให้
ปู่สมบัติ
เฮามักเฮาเก่าตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวนำสังเกตบ่ครับ70 71มันจะส้นอยู่บนพร้อมนะครับ FC ครับ มี71 70บ่ครับมันส้นกันอยู่นี่เนาะครับเนาะ ครับบ่แน่อาจสิมาคืองวดก่อนก็ได้3993บนล่าง นะครับ นี่ครับ FC ลาวพัฒนา 10 กค66นะครับเนาะ บนวิ่งลูด1ครับจับคู่40 70 00 41 71 01 42นะครับได้ FC ปูเขียนผิดเป็น40ที่จริงแล้ว42 72 02นะครับเนาะ ครับ ติด1กับสิมี41 71 01ครับตัวเน้น ครับส่วนล่างวิ่งรูด 9 ตัวเดียวครับจับคู่ 59 50 51 69 60 61 79 70 71ครับกัน 0 1 1 0 0 7 7นะครับเนาะครับนี่ปู07นะครับ เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07นะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน งวดวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 66 นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าพ่อแต้มก็ขออวยพรให้มันเข้าปังๆอีกเด้องวดนี้ เนาะครับเนาะ FC ก็จะได้โศกๆมันๆกัน นะครับที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อคือพ่อแต้มบอกกันนั่นละมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายถ้าเขามาแล้วเด้อครับ FC เด้อเขามาแล้วคันมักคันชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับก็มี FC หลายคนหลายท่านนะครับคอมเมนต์มาครับกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มทุกคลิปว่าท่าน ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ FC ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม